คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สายฝนโปรยมืดฟ้ามัวดิน ไหลหลั่งน้ำตารินโศกเศร้า คิดถึงเพื่อนร่วมกินร่วมเล่นกันมา ดึกสายบ่ายเย็นเช้าสุขล้วนเรามี หวนปีเราหนึ่งนั้นร่วมมา สู่ถิ่นแดนสงขลาร่วมห้อง พบกันดั่งชะตานำเพื่อนคบผ่าน กินดื่มเพลงร่ำร้องสุขล้วนเรามี หลายปีผองเพื่อนนั้นมิผ่าน ถามไถ่โทรหากันอยู่บ้าง ปัญหาช่วยโดยพลันผองเพื่อนยินดี ยินข่าวตำแหน่งรั้งเพื่อนล้วนชื่นชม เหมือนคมแสงฟาดฟ้าลงดิน เจ็บปวดน้ำตารินโศกเศร้า คิดถึงเพื่อนร่วมกินร่วมเล่นกันมา ตราบแต่นี้คงเฝ้าร่ำร้องอาลัย เพื่อเป็นการแสดงความเคารพรำลึกถึงและไว้อาลัยพันตำรวจโทอภิศักดิ์ สรุโฆษิตผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย จึงขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน โปรดยืนขึ้นสำรวมจิตอุทิศส่วนกุศลเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาที